เนี่ยฮะ
ก็มันเป็นความรักของ อีคุณหนูไฮโซพ่อแม่พามาเที่ยว แล้วก็มีฝ่ายต่ำหน่อยๆไปเล่นกับพวกเด็กเสิร์ฟฝึกงานเออคือถ้าเรือไม่แตกงานเนี้ยกลับคฤหาสน์ไปนี่ฉีกหน้าพ่อแม่มากนะโรสน่ะ
เด็กในเรือ คุณแม่มองต่างมุม
มองต่างมุมเพราะเพราะในบท love scene เขาร้อนแรงมากอ่ะยังไม่เห็นเห็นถึงความรักนะฉันดูว่ามันเป็นการติดเซ็กนะ
คือกลายเป็นว่าที่แม่ดูไททานิกคือโรสติดเซ็ก
คือ แจ็คลีลาเด็ด
แจ็คลีลาเด็ด
เขาเขาไม่สั้นแจ็คถ้าแจ็คดอลสั้นนั่นโรสก็คงไม่ติด
แจ็ค อืมสรุปโรสติดแจ็คเพราะแจ็คดอสัน
โนพอแจ็คเด็ด
เพราะแจ็คเด็ด
อืมเลย
สรุปแล้วแม่จะพูดถึงไททานิกว่า
เป็นเรื่องของเด็กผู้หญิงใจแตกที่ไปเจอกับ พวกจิโก้อะไรอย่างเงี้ย
ในเรือ
ในเรือ
ไม่น่าเชื่อเลยนะฮะ คุณแม่เป็นอะไรที่แบบ
ฉันมองอีกมุมหนึ่งฉันเป็นบ้า
เจมส์คาเมรอนต้องติดต่อหาแม่แล้วล่ะ
ฉันไม่ใช่คนปกติที่จะมาดูวิหวานแหววแล้วก็มารักบาย แต่เพลงมันซึ้งนะ
นี่แม่ทำเมื่อกี้แม่ร้องเพลงอะไร
อย่าปล่อยมือฉันเพลงเขาว่าแล้วผลสุดท้ายแจ็คก็ตาย ชอบตรงนี้แหละฉันชอบตรงพระเอกตาย
แม่พูดแบบเห็นไหม